อ่ะหมุนด้านนี้ออกนะคะ แล้วเราก็เอาประตูนะคะ ประตูไม่ใช่ประตูดิ อันนี้มันอารมณ์เหมือนประตูนะคะ ก็คือประตูนั่นแหละทุกคนก็โปะเข้าไปแบบนี้นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้เราก็มาอยู่ในแมป SCP 3008 นั่นเองนะคะ หรือห้างสรรพสินค้าอิเกียนั่นเองนะทุกคน ก็วันนี้นะคะ พี่นิวก็จะมาทำการสร้างนะคะ สร้างบ้านที่ทำมาจากน้ำแข็งนั่นเองนะคะ เพราะว่ามีบางคอมเมนต์นะคะ บอกว่าให้สร้างบ้านแบบ เป็นน้ำแข็งน้ำแข็งหน่อยนะคะ แล้วก็พี่นิวก็รู้วิธีการลบไอเทมแล้วนะคะ โดยการกดตัวเลยนะ ตัว X นะคะนี่ค่ะเป็นการแบบว่าลบไอเทมแบบนี้นะคะ อุ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ย แต่อันไหนที่มันลบไม่ได้ก็คือลบไม่ได้นะทุกคนนะเขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> เป็นผนังนะคะ เป็นผนังอันนี้ก็ลบไม่ได้ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราเริ่มมาทำการ สร้างบ้านน้ำแข็งกันเลยดีกว่านะคะ แต่ว่าพื้นที่ตรงเนี้ยเดี๋ยวนะ อุตส่าห์ลบเพียงแต่ว่ามันมีอันนี้มากั้นนะอ่ะไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการสร้างบ้านน้ำแข็งเลยดีกว่านะคะ อันดับแรกนะคะเดี๋ยวนะ ขอเอาพนักงานออกมาก่อนไหมเผื่อแบบว่าเวลากลางคืนอะไรแบบนี้จะได้ดูตื่นเต้นนะคะ ออกมาเลยนะคะ ออกมาแบบว่าทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นพนักงานอิเกียมีกล้าม พนักงานอิเกียแบบว่ารูปร่างสมส่วนนะคะฮูเบิร์ตนะคะ บางคนเรียกว่าตุ๊กตาบูดูนะคะ ก็เรียกตามน้องๆแล้วกัน อันนี้เป็นอิเกียที่ท้องได้3 เดือนเนี่ย <laughs> ไม่ใช่นะคะ เหมือนท้องเลยนะคะโอเค แล้วก็อะไรฮารอดนะคะ แล้วก็เบนนะคะ เป็นพนักงานอีเกียครึ่งตัว เอาออกมาประมาณนี้แล้วเราก็ไปที่เครื่องมือสร้างบ้านเรากันดีกว่านะคะ อ่ะพี่นิวขอเอาผนังออกมาก่อนละกัน ซึ่งผนังเนี่ยพี่นิวนะคะ ต้องการที่จะให้มันเป็นแบบ เป็นน้ำแข็งนะคะ เดี๋ยวขอเลือกสีก่อนละกัน สีเนี่ยขอเลือกเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะอ่ะมาดูกันฟึบแบบนี้นะคะ พื้นผิวนะคะ ขอเป็นพื้นผิวน้ำแข็งนะคะ ตรงคลิกคำว่าไอซ์ตรงนี้นะว่าน้ำแข็งนะคะ ไปเลยนะคะ มันดูเป็นน้ำแข็งไหมเดี๋ยวนะ มันต้องเป็นสียังไง แป๊บหนึ่งทุกคนอ้าวตุ๊กตาบูดูเดินมาแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อนกัน เพื่อนกัน นี่สามารถขึ้นกระโดดบนตัวมันได้ไหมอ่ะก่อนที่จะไปเล่นกับตุ๊กตาบูดูนะ เดี๋ยวเรามาสร้างบ้านก่อนดีกว่านะ ตอนนี้ยังหาสีที่แบบต้องการไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวนะเราสามารถเลือกเฉดสีได้อ่ะเอาสีฟ้าประมาณนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็เอาเป็นน้ำแข็งนะทุกคนอ่ะมาดูซิ อันนี้โดน อุ้ย มืดเฉย ขอปรับเป็น กลางวันก่อนละกันนะคะ เพราะว่ายังไม่ต้องการ อุ้ย นั่นไง มา เกือบแล้ว เกือบแล้วทุกคน อ่ะ เอ้ย สีฟ้านี้พอได้นะคะ สีฟ้านี่แหละค่ะ ที่เราต้องการเอามาทำเป็นบ้านน้ำแข็งนะคะ โอเค เริ่มจากตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ ทำการโปะเข้าไปแบบนี้นะคะโอเค เดี๋ยวนะแต่ว่ามันจะมีอันนี้กั้นนะทุกคนนะขอย้ายก่อนนะขอย้ายก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้มันขวางนะคะเดี๋ยวขอกลับด้านก่อนนะคะกลับด้านกลับด้าน อ่ะประมาณนี้ก่อนนะคะโปะเข้าไปโปะเข้าไปเดี๋ยวนะ บึ๊บอ่ะโอเคแบบนี้นะคะมาดูพื้นผิวใกล้ๆนะคะพื้นผิวใกล้ๆเนี่ยก็จะเป็นแบบพื้นผิวน้ำแข็งหน่อยนะคะซูมเข้าไปนะนี่ค่ะทุกคนก็ดูเป็นพื้นผิวแบบน้ำแข็งน้ำแข็งนะคะตามที่เราเลือกโอเคทุกคนแล้วเราก็เอาออกมาเยอะๆเลยนะคะ ออกมาเยอะๆเลยออกมาออกมาโอเคแล้วก็มาทำการ สร้างนะคะล้อมๆเข้าไปนะทุกคนซึ่งอ่ะนี่ค่ะพอพี่นิวโปะเข้าไปนะมันก็ไม่ตรงนะคะตรงไม่ตรงตรงไม่ตรงเฮ้ย เฮ้ย ตรงนิดหนึ่งนะถือว่าได้นะถือว่าได้โอเคเราก็พยายามไม่ให้มันเหลื่อมกันมากนะคะ ก็พยายามให้มันแบบว่าดูดีนิดนึงเฮ้ยอันนี้ตรงเป๊ะเลยอันที่3ดูตรงเป๊ะเลยนะคะ อุ้ยรู้สึกว่าเราเริ่มมีความคล่องขึ้นนิดนึงนะคะอากาศร้อนๆแบบนี้เราก็ต้องสร้างบ้านน้ำแข็งเพื่อประโลมจิตใจนะคะทุกคนเพราะว่าอากาศมันร้อนมากเลยช่วงนี้นะคะเกือบ40องศานะประเทศไทยเรานะคะทุกคนต้องเปิดแอร์เปิดพัดลมนะคะไม่งั้นแล้วก็โห ร้อนตายแน่ๆเลยตรงเป๊ะตรงเป๊ะนะคะตรงเป๊ะเราก็สร้างเป็นแบบแนวสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วกันนะคะทุกคน ง่ายๆไม่ต้องอะไรมากนะทุกคนนะปึ๊บ โอเคพี่นิวขอสร้างเป็นแนวยาวๆแล้วกันนะคะบ้านนี้ไม่เน้นกว้างแต่เน้นยาวนะคะอันนี้เราก็เล็งดีๆนะเล็งดีๆเล็งดีๆเฮ้ยอุ้ยตรงอยู่เด้อบอกแล้วนะว่าบ้านนี้เน้นยาวไม่เน้นกว้างนะคะโบ๊ะไม่ตรง <laughs> นี่แหละค่ะความยากมันอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้ตรงหรือเปล่าอุ้ยเดี๋ยวนะ ก็ตรงนิดนึงนะคะโอเคถือว่าไม่น่าเกลียดนะ อ่ะอุ้ยตกใจกำลังจะบอกเลยนะคะว่าเราสร้าง สี่เหลี่ยมเสร็จแล้วนะคะสร้างผนังสี่เหลี่ยมเสร็จแล้วนะคะทุกคนนะ ตกใจนะตกใจโอเคก็นี่ค่ะประมาณนี้นะทุกคนนะหลังคาขอเป็นแนวทะแยงมุมแบบนี้หน่อยนะคะเดี๋ยวนะขึ้นไปหน่อยนะคะประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวนะ บึ๊บ แนวทะแยงมุมขึ้นไปแบบนี้นะคะ ก็เป็นหลังคาบ้าน น้ำแข็งของเรานั่นเองทุกอย่างเต็มไปด้วยสีฟ้านะคะ ตอนแรกเป็นบ้านสีชมพูอันนี้เป็นบ้านสีฟ้านะทุกคนนะเพราะว่าความยากมันอยู่ตรงการที่ทำให้มันเท่ากันนี่แหละค่ะอย่างที่พี่นิวบอกนะทุกคนนะโอเคตอนนี้เรากำลังสร้างหลังคาบ้านน้ำแข็งของเราอยู่นะคะโอ้ยิ่งไม่เท่ากันเลยนะต้องมือนิ่งๆนิดนึงนะคะต้องมือนิ่งๆอึ๊บ อุ้ยดูเท่ากันนะดูเท่ากันแล้วโอเค เราต้องมีเทคนิคของเราดิเพื่อที่จะให้แบบว่าหลังคามันเท่ากันนะ ตอนนี้นะพี่นิวก็โปะหลังคาด้านบน เสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็จะมาโปะอีกด้านหนึ่งนะคะเพื่อให้มันแบบว่าครอบกันนั่นเองนะทุกคนนะก็หลังคาก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ทรงหัวจั่วนะเขาเรียกว่าทรงอะไร <laughs> เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะนี่ค่ะก็ประมาณนี้นะทุกคนนะก็ อย่างที่บอกนะว่าความที่มันต้องทำให้มันเท่ากันนี่คือความยากนะคะทำให้การวางแผ่นเท่ากันนี่คือความยากนะคะทุกคนนะเห็นไหม มันก็จะเหลื่อมๆกันแบบเนี้ย เป็นอะไรที่แบบว่าตอนนี้พี่นิวก็โปะหลังคา ครบแล้วนะคะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนนี่เหมือนหน่วยฐานปฏิบัติการลับอะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> ดูทรงแล้วนะคะอ่ะหมุนด้านนี้ออกนะคะแล้วเราก็เอาประตูนะคะประตูไม่ใช่ประตูดิอันนี้มันอารมณ์เหมือนประตูนะคะก็คือประตูนั่นแหละทุกคนก็โปะเข้าไปแบบนี้นะคะอ่ะทุกคนตอนนี้นะพี่นิวก็ได้ทำการล้อมรอบบ้านน้ำแข็งของพี่นิวหมดแล้วนะคะนี่ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่มาดูพื้นที่โดยรอบกันนะอ่ะเดี๋ยวขอ ขยายดูนะคะประมาณนี้ นี่ค่ะนี่คือพื้นที่รอบๆเรานะคะ นี่ไปดูด้านข้างกันด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่ค่อยตรงตรงนี้ก็ขออภัยด้วยเพราะว่า วางยากเหลือเกินนะทุกคนอ่ะมาเลยทุกคนนะชอบมากเลยการตกแต่งภายในของเราเนี่ยอันนี้คือบ้านน้ำแข็งนะคะคือบ้านน้ำแข็งไม่ใช่บ้านสีฟ้าเนี่ย <laughs> ให้คิดซะว่ามันคือน้ำแข็งนะคะไม่แน่ใจว่าเนี่ยเราเอาโคมไฟจากตรงนี้นะคะ มาติดได้นะทุกคนนะเว้ยตกใจเดี๋ยวนะขอวางก่อนถูตกใจหมดเลยนี่ค่ะเราก็ปิดประตูหน้าบ้านก่อนดีกว่านะคะตอนนี้ไม่ต้องสนใจว่ามันจะตรงไม่ตรงนะคะปิดก่อนนะคะ ก่อนที่จะมีตัวอะไรมานะโอเค ตอนนี้พี่นิวก็เอาโคมไฟนะคะที่ ได้มาจาก ด้านนอกนะคะมาแล้วนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวขอเอามาติดภายในบ้านก่อนนะคะเอาตอนนี้นะพี่นิวก็เอาโคมไฟออกมานะคะซึ่งเป็นโคมไฟ ที่ สีส้มส้มนะคะโคมไฟนี่คือแบบสีส้มมากเลยทุกคนนะ ก็เอามันออกมาก่อนละกันนะทุกคนนะโอเค แบบนี้นะคะ เป็นโคมไฟที่สีส้มเหลือเกินเอามาไว้ตรงมุมบ้านก่อนดีกว่านะคะ โอเคแบบนี้ตอนนี้นะคะบริเวณหน้าบ้านเรา ยังไม่มีตัวพนักงานอิเกียมาสักตัวเลยนะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวขอเอาอะไรดีเอาเตียงมาไว้ก่อนดีกว่าเอาโซฟาก่อนดีกว่าทุกคนโซฟานะคะโซฟา ตอนนี้พี่นิวเอาโซฟาออกมาแล้วนะคะมุมนี้เดี๋ยวนะมุมไหนดีมุมนี้จะเป็นมุมที่วางโซฟานะคะไปไปมาๆรู้สึกว่าเราต้องเอาโคมไฟออกมาก่อนนะคะ เนี่ยโคมไฟที่สว่างที่สุด <laughs> โอ้โหเอาออกมาแค่อันเดียวนี่คือสว่างจ้ามากเลยนะคะสว่างมากอ่ะโปะเข้าไปนะคะสว่างมากๆเลยทุกคนอ่ะเอาออกมาอีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะคะทุกคนนะ เนี่ย เอามาแค่อันสองอันนี่ก็คือแบบสว่างมากๆแล้วนะคะค่อยวางค่อยๆวางตรงไหนดีเอาตรงนี้แล้วกันนะคะฟึบมา ดูสิคะ สว่างมากทุกคน ตอนนี้นะคะภายในบ้านน้ำแข็งเราคือสว่างมากอ่ะอันนี้คือโซฟาใช่ไหมโต๊ะออกมาสักโต๊ะหนึ่งนะคะ ก็โต๊ะนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่แบบว่าอยู่ตรงหน้าโซฟาแบบนี้นะคะทุกคนนี่สวยงามสวยงาม โบ๊ะเข้าไปนะคะทีวีนี่ไงทีวีเจอแล้วนะคะ โอเค ประมาณนี้นะทุกคนนะ นี่คือทีวีเรานะคะโปะเข้าไปปึ๊บ เนี่ยตรงกับโซฟาไหมเนี่ย อุ้ยไม่ตรงนะทุกคนนะไม่ตรงกับโซฟาเนี่ยทุกคนได้ไหมได้นะคะได้เนี่ยต่อไปก็จะเป็นเตียงนอนนะคะทุกคนต้องมีเตียงนอนนะ เตียงนอนขอเป็นสีฟ้านะคะ เป็นเตียงคู่นะคะทุกคนเตียงนอนเอาไว้ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะคะโปะเข้าไปเลยนะคะแบบนี้ ปึ๊บ นี่คือเตียงนอนนะคะเอาไว้ตรงนี้เลยคนอาจงงว่าทำไมพี่นิวชอบเอาต้นไม้มาประดับบ้านนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าพี่นิวชอบให้มี ต้นไม้ในบ้านนะคะเพื่อความแบบสวยงามอะไรแบบนี้นะคะ นี่ค่ะโอเค สวยงามนะทุกคนสวยงามต่อไปเดี๋ยวขอเอาเตียง2ชั้นออกมานะคะนี่คือเตียง2ชั้นนะทุกคนนะทำไมถึงต้องมีเตียง2ชั้นก็เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เพื่อมานอนบ้านนะคะแต่รู้สึกว่าเตียง2ชั้นแอบใหญ่ไปเดี๋ยวนะตรงนี้ ได้ไหม ได้อยู่นะ ลองไต่ขึ้นไปดูนะคะ นี่คือเตียง2ชั้นอู้ได้ เพื่อแบบเพื่อมานอนบ้านโอ้ทำไม แฮมเบอร์เกอร์กิ้งอยู่ตรงนี้ล่ะเฮ้ยเดี๋ยวสงสัยว่าเราไปชนนะคะแฮมเบอร์เกอร์เลยกิ้งมาอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวขอมีแบบอะไรนะถังขยะหน้าบ้านสักหน่อยนะคะถังขยะหน้าบ้านเนี่ยถังขยะ เวลาแบบให้รถมาเก็บขยะนะคะเหยียบเข้าไปหน่อยนะคะประมาณนี้ นี่ค่ะมีถังขยะหน้าบ้านนะคะเดี๋ยวขอเอาโคมไฟตรงนี้นะคะมาติดหน้าบ้านก่อนจะได้แบบ มีความสว่างเวลากลางคืนนะคะ ติดอย่างไรแบบนี้ ติดหน้าบ้านนะคะอย่าเพิ่งมืดเด้ออย่าเพิ่งมืด มาติดหน้าบ้านแบบนี้นะคะ เวลากลางคืนนะคะบ้านเราจะได้ดูแบบดูสว่างไสวนะคะ ก็เอาเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ล่วงมันต้องมีที่ยึดเหนี่ยวนะคะเดี๋ยวนะมันจะไม่เท่ากันประมาณนี้ อีกอันนึงไปเอาไหนดีเอาเฮ้ยแบบสี่เหลี่ยมหมดแล้วเหรอ โอ้อยู่ตรงนู้นเลยนะคะโอเค เราก็หาโคมไฟรอบๆตัวเรานี่แหละค่ะเพราะว่าบางอันมันก็ไม่มีนะคะบางอันก็ไม่มีโอเคเอาสัก3อันฟึบ หูสวยงามทุกคนและนี่ก็คือบ้านน้ำแข็งของพี่นิวนะคะนี่จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนนะ ก็เป็นที่หลบภัยจากเหล่า SCP ต่างๆนะคะถ้าเป็นเรื่องจริงนี่คงเป็นบ้านที่ดูหนาวมากเลยนะคะบ้านน้ำแข็งของทุกคนนะก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะไปดูข้างในกันนะคะทุกคนนะมาดูข้างในนี่ จะมีที่นั่งแบบนี้นะคะก็จะมีแบบโซฟา มีอาหารให้กินมีทีวีให้ดู นะทุกคนสามารถเปิดทีวีได้ด้วยนะคะนี่ค่ะพี่นิวกดตัว F ก็จะมีแบบ ทีวีเปิดนะคะแบบนี้ สุดยอดสุดยอด สามารถเปิดปิดไฟได้ด้วยนะคะแบบนี้นะคะทุกคน เนี่ยก็ดีนะแล้วก็จะมีเตียง2ชั้นแบบนี้นะคะสามารถขึ้นไปนอนได้เนี่ยเพราะว่าหลังคาเราสูงนะคะ ก็จะประมาณนี้โอเค และนี่ก็คือภายในบ้านน้ำแข็งของพี่นิวนะคะก็ละค่ะเดี๋ยวครั้งหน้าพี่นิวจะมาสร้างบ้านแบบไหนนะคะก็เดี๋ยวมาทำให้ดูกันก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะว่าอยากให้สร้างบ้านแบบไหนอะไรยังไงนะทุกคนนะวันนี้ก็ได้มาสร้างบ้านน้ำแข็งแล้วนะคะอ่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครั้งหน้าจะมาสร้างบ้านอะไรก็มาดูกันนะทุกคนวันนี้ไปก่อนละกันนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ ตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนนะโหเป็นวันแดงเดือดด้วยนะโอ้รู้สึกว่า วันแดงเดือดนี่เนี่ยมีพนักงานมานะคะ มีพนักงานมานะเดินผ่านหน้าบ้านเรานะแต่ว่าเขาจะไม่เข้ามาวุ่นวายกับเรานะคะเดินผ่านไปแล้วนะคะ อ้าวหยุดนะหยุดหยุด <laughs> หยุดนี่ความหยุดนะ งงกันดิว่าใครเรียกเพราะว่าข้างในนี้มันสว่างมากเลยนะคะหยุดนิ่งเลยนะคะเย้ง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 อยู่ตรงนี้เนี่ยจริงก็เข้ามาดี เนี่ยอยู่ในบ้านเรานะคะสุขสันต์ปลอดภัยนะคะไม่มีตัวอะไรกล้าเข้ามาได้นะทุกคนนะ